สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหก นะครับผมกับเบนซ์นาทีบาปก่อนอื่นเลยต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปให้แนวทางมา สอง วันนะครับผมพอดีไปเที่ยวต่างจังหวัดมาขออภัยกันด้วยนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลอาจจะน้อยไปบ้างนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเบนซ์นาทีบาปยังพร้อมจัดหนักจัดเต็มให้กับพี่ๆทุกๆท่านเหมือนเช่นเคยส่วนพี่ๆท่านใดนะผมที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยการันตีด้วยสมาชิกตอนนี้ หนึ่งหมื่น กว่าท่านนะผมไม่ต้องไปที่ไหนไกลมาที่นี่ได้เลยนะผมทางเข้าหน้าช่อง TikTok ใต้รูปโปรไฟล์นะผมมีทางเข้าอยู่ ส่วนเพจเบนซ์นาทีบาปช่อง YouTube เบนซ์นาทีบาปเบนซ์นาทีบาปปักหมุดไว้ให้แล้วใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมทั้งสามช่องทางนะครับผมสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับเหมือนเช่นเคยนะผมหนึ่งคู่ชูชื่นวันนี้ไปกันที่เยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป U สิบเก้า นะผมนัดเปิดสนามเลยระหว่างนอร์เวย์พบกับกรีซนะผมทีมชาตินอร์เวย์ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ปิเมนต้านะผมยังคงใช้นักเตะแกนหลักจากเยาวชนในลีกของตัวเองเหมือนเช่นเคยผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงหลังที่ผ่านมาถือว่าโหดเอาเรื่องไม่เบาเลยนะครับผมส่วนทางฝั่งทีมชาติกรีซนะผมผลงานและฟอร์มการเล่นยังอยู่ในมาตรฐานของทีมอยู่เพราะก่อนหน้านี้ห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครมาเลยบอกได้เลยว่าทั้งสองทีมนี้ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีแบบสุดๆทั้งสองทีมเลยนอร์เวย์ชนะรวดมาสามนัดติดต่อกันส่วนทางฝั่งกรีซก็ไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะผมกับเรทกำแพงที่เปิดมาให้นอร์เวย์ต่อที่ปอปาตากลมนะผมคู่นี้นะผมเบนซ์นาทีบาปให้เลือกเชียร์ไปที่นอร์เวย์นั้นมีของดีแน่นอนครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ